สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel ในคลิปนี้ก็จะเอาการคำนวณรายวันมาฝากนะคะ ก็คือ ของเช้านี้จะไม่เอามาเนาะ มายเลิฟเจเจ จะให้นะคะ เฉพาะลาวสตาร์ มาเล ลาวพัฒนา แล้วก็ฮานอยนะคะ ทุกคนเนาะ ก่อนจะไปดูไปฟัง เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ สูตรของ มายเลิฟเจเจ ทุกสูตรมีเข้ามีหลุดเสมอนะคะ ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณของตัวเองรับชมรับฟังให้มากๆนะคะ ดูกำลังของตัวเองเป็นหลักด้วย การลงทุนทุกครั้งมีความเสี่ยงสูงนะคะ ทุกครั้งที่เราลงทุนต้องคิดให้เยอะๆนะคะ ว่าสิ่งที่เราลงทุนจะคุ้มไหมนะคะ มายเลิฟเจ ก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าสูตรที่คำนวณไปจะเข้าหรือไม่ เพราะ มายเลิฟเจ ไม่มีญาณวิเศษใดๆที่จะรู้หรือว่ามองเห็นอนาคตได้นะคะ ว่าตัวเลขเขาจะมาตัวไหนเนาะ เป็นแค่สูตรการคำนวณที่คิดค้นขึ้นมานำมาฝากเท่านั้นนะคะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ ทุกคนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะสำหรับลาวสตาร์วันนี้เข้านะคะ ในสูตรมี 01 20 นะคะ แต่ มายเลิฟเจ ให้ตัวเด่นรอง 0 ไปนะคะ จับคู่จับไม่ได้เนาะ พรุ่งนี้นะคะให้เด่น 2 3 จับคู่ให้นะคะ 23 29 39 70 74 04 สามตัวนะคะ 923 729 039 470 274 304 สี่ตัวนะคะ 0923 2470 7039 นะคะ อันนี้ก็คือลาวสตาร์เนาะ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่มาเลนะคะ มาเลให้เด่น 38 นะคะ จับคู่ 38 35 85 26 21 61 สามตัว 538 235 685 126 321 861 สี่ตัวนะคะ 2538 3126 1685 นะคะ โอ้ย สิวข่อยพี่น้องเอ้ย ขนาดมันเซาแล้วไดเนี่ย มันเซาแต่มันเป็นแผลเป็นพี่น้องเอ้ย เฒ่ามาแล้วนะคะ เฒ่ามาแล้ว เวลาสิวขึ้นมันก็สิเป็นดำๆเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะ ลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนางวดที่แล้วก็เข้าตัวเด่นรอง 7 ในสูตรมี 2 นะคะ แต่มายเลิฟเจจับให้ไม่ได้เนาะนะคะ ไม่เบิ้ลไม่ตองต้องขอโทษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพรุ่งนี้ให้เด่น 07 นะคะ จับคู่ 07 04 74 92 93 23 3ตัวนะคะ 407 904 274 392 093 723 4ตัวนะคะ 2407 0392 9274 เรามาต่อกันที่ฮานอยนะคะ วันนี้ฮานอยเข้าตัวเด่นนะคะ เนาะฮานอยเฉพาะกิจเข้าตัวเด่น4นะคะในสูตรมี0แต่จับให้ไม่ได้นะคะ ส่วนฮานอยพิเศษเข้าตัวเด่นรอง3นะคะ ฮานอยปกติเข้าตัวเด่น4เจาะ49นะคะก็ดีใจกับฮานอยปกติเนาะ ฮานอยพิเศษถ้าใครพิเศษ แล้วก็ เฉพาะกิจใครลงทุนเป็นถึงจะได้เนาะนะคะส่วน ฮานอย VIP ก็เหมือนกันนะคะเข้าตัวเด่น4นะคะ ลงทุนเป็นเท่านั้นถึงจะได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันของพรุ่งนี้นะคะ ว้าวไลเกินน้ำลายบ่ทันพี่น้องเลย <laughs> โอ้ยเนาะเฒ่าแหละค่ะพี่น้อง <laughs> ถึงที่เฒ่าบ่หลายแต่ก็โอ้ยเนาะสุขภาพร่างกายนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่ะมาฟังกันต่อค่ะ ฮานอยเฉพาะกิจนะคะให้เด่น83นะคะจับคู่83 81 31 49 46 91นะคะ โอ้ย96ทำไมเราไปเขียน96แต่ไปลบออกอะไรเนี่ยเป็น96นะคะทุกคน <laughs> เอ้า91ด้วย96ด้วยแล้วกันนะคะ3ตัวนะคะ183 481 931 649 846 396นะคะ4ตัว9183 8649 6931นะคะทุกคน ฮานอยพิเศษนะคะเด่น27จับคู่นะคะ27 29 79 86 83 63 3ตัว927 829 679 386 283 763 4ตัวนะคะ 8927 2386 3679 มาต่อกันที่ฮานอยปกตินะคะ เด่น 13 จับคู่นะคะ 13 14 34 87 86 76 3 ตัว 413 814 734 687 186 376 4 ตัวนะคะ 8413 1687 6734 ไม่แน่นะพรุ่งนี้อาจจะติด อาจจะเป็นเบิ้ลนะคะฮานอยปกตินะคะ ส่วนฮานอย VIP นะคะ เด่น 38 นะคะ จับคู่ 38 39 89 61 67 17 3 ตัว 938 639 189 761 367 817 4 ตัวนะคะ 6938 3761 7189 ก็ครบแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนจับเจอสูตรที่มาแล้วเจคำนวณเข้าแล้วกันนะคะ เพราะมันมีหลายสูตรมากเนาะเลือกสูตรที่ชอบนะคะ ทุกคน เพราะว่าสูตรเยอะมากมายเหลือเกินคงลงทุนไม่ไหวกันนะคะ ก็ลงทุนสูตรที่ตัวเองชอบ อยู่ที่ดวงของเรานะคะ จะจับเจอสูตรที่ มายเลิฟเจคำนวณเข้าหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิป พรุ่งนี้แล้วกันนะคะหรือก็เป็นคลิปสั้น มายเลิฟเจจะเล่าความฝันคลิปสั้นๆให้ฟังคลิปหนึ่งเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆทุกคนนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ